เจอแล้วค่ะ แอร์ที่เรากำลังตามหานะคะ แอร์รุ่นนี้นะคะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ใช้งานง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน ที่สำคัญคือช่วยประหยัดพลังงานด้วยค่ะ ถูกกว่าผ่อนอีกคุณผู้ชมเพียงแค่ แปดร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ พอครบสัญญาแล้วคุณก็สามารถเป็นเจ้าของแอร์เครื่องนี้ไปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ โฮมวิสิตและหญิง มาลิลีวันนี้พาคุณมาตามหาแอร์ตัวใหม่ค่ะสำหรับบ้านหลังใหม่ หรือว่าคอนโดห้องใหม่ของคุณค่ะ หรือใครที่กำลังอยากจะได้แอร์ใหม่ค่ะ หญิงแนะนำว่าต้องดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันกับเรานะคะ เพราะว่าหญิงมีแอร์ดีๆ ที่อยากจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆรู้จักกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Haier Brand Shop รัชดาค่ะเป็นช็อปแสดงสินค้าของ Haier นะคะ ที่อาคารภคินค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่รัชดาภิเษกนะคะ ฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลพระรามเก้าเลยค่ะ อยู่เยื้องๆกันนะคะ คุณสามารถเดินทางมาได้สบายๆด้วย ไม่ว่าจะขับรถยนต์ หรือว่าจะมาด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะคะ ก็ลงที่สถานีพระรามเก้าทางออกที่หนึ่งนะคะ หรือว่าทางออกฝั่ง Fortune Town นั่นเองค่ะ อาคารภคินตรงนี้อยู่ติดกับ Fortune Tower เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่าแอร์ที่เรากำลังตามหาเนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงค่ะ บรรยากาศด้านใน Haier Brand Shop ที่รัชดาค่ะ ที่นี่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ Haier ให้คุณได้เลือกหลายแบบเลยค่ะ คุณผู้ชมนี่เลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้านะคะ หลายรุ่นเลือกใช้กันได้เลยนะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็นเครื่องใช้ในครัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตาอบหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ก็มีให้เลือกค่ะ และด้านในค่ะก็ยังมีตู้เย็นหรือว่าทีวีด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะและที่สำคัญวันนี้เราพาคุณมาตามหาแอร์ดีๆจาก Haier นะคะ ในแคมเปญ Smart Sharing AC ค่ะ เพียง แปดร้อย บาทต่อเดือนก็เย็นได้ไม่อั้นค่ะ อยู่ด้านในไปดูกันดีกว่าค่ะ เจอแล้วค่ะ แอร์ที่เรากำลังตามหานะคะ Smart Sharing AC เอช เอส ยู หนึ่งสอง วี เอ็น เอส ศูนย์สาม ที วงเล็บ S ค่ะ แอร์รุ่นนี้นะคะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ใช้งานง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน ที่สำคัญคือช่วยประหยัดพลังงานด้วยค่ะ ความพิเศษของแอร์รุ่นนี้นะคะ คือเขาควบคุมผ่านเทคโนโลยี NB-IoT ค่ะ นั่นก็คือตัวเครื่องของเขาค่ะ จะมีสัญญาณในตัวนะคะ ไม่ต้องพึ่งพาสัญญาณ Wi-Fi เหมือนสมาร์ทโฮมของแอร์รุ่นอื่นๆนะคุณผู้ชม ถ้าคุณจะติดตั้งนะคะ ก็แค่ให้ Haier เข้าไปเช็คสัญญาณที่บ้าน หรือว่าที่คอนโดของคุณค่ะ ก็สามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน เพียงแค่แอปเดียวค่ะ Smart Sharing AC ค่ะ คุณก็สามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันอันนี้ได้เลยนะคะ ควบคุมการสั่งงานต่างๆ ใช้แทนรีโมทคอนโทรลได้ ลืมปัญหาเรื่องการหารีโมทไม่เจอหรือว่ารีโมทถ่านหมดไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หญิงจะมาสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชัน Smart Sharing AC ค่ะ เชื่อมกับ แอร์ Haier ด้านหลังของหญิงตรงนี้นะคะ แต่ก่อนที่คุณจะใช้งานนะคะ อันดับแรกเลย คุณสามารถเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันนะคะ ที่ใช้ได้ทั้ง Android และก็ iOS ทั้ง สอง ระบบเลยค่ะ เพียงพิมพ์คำว่า Smart Sharing AC นะคะ แล้วก็โหลดเข้ามาไว้ในมือถือของคุณค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณก็สร้าง Account นะคะ เพื่อเชื่อมต่อการใช้งานค่ะ พอเสร็จจากตรงนี้ค่ะ ก็ไปสแกน คิว อาร์ Code กับตัวเครื่องที่มาติดตั้งไว้แล้วเรียบร้อยในบ้านหรือว่าคอนโดของคุณค่ะ ก็สามารถใช้งานได้เลยคุณผู้ชม หน้าตาของแอปนี้นะคะ ก็เหมือนรีโมทเครื่องหนึ่งเลยค่ะ ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะคะ นี่เลยพอคุณกดแอปเข้ามาด้านหน้าตรงนี้อันดับแรกเลย ต้องเข้าไปเติมเงินก่อนนะคะ กดไปที่คำว่าซื้อตรงนี้นะคะ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ คุณสามารถเลือกวิธีการเติมเงินได้ สอง รูปแบบนะคะ ตอนนี้ก็คือผ่านแอป เอส ซี บี Easy นะคะ หรือว่าชำระผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารอื่นๆก็ได้ รวมถึงการตัดผ่านบัตรเดบิต หรือว่าบัตรเครดิตรายเดือนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และในอนาคตเร็วๆนี้นะคะ ก็จะมีการเพิ่มช่องทางการชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code ให้คุณได้เลือกอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะคะ นี่ แปดร้อย บาทเนี่ยคุณสามารถใช้งานแอร์ได้ไม่จำกัดชั่วโมงนะคะ ในระยะเวลา หนึ่ง เดือนหรือว่า สามสิบ วันค่ะคุณผู้ชม ต่อไปเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานของแอปนี้นะคะ ว่าสะดวกสบายยังไงนี่เลย หน้าตาแอปนะคะ ก็คุณสามารถกดเข้าไปที่เครื่องหมายของแอร์ตรงนี้ค่ะ พอเข้ามามันก็เหมือนรีโมทอย่างที่หญิงบอกไปนะคะ คุณสามารถควบคุมการทำงานได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดควบคุมอุณหภูมิต่างๆนะคะ การสวิงขึ้นลง สวิงซ้ายขวาหรือว่าตั้งเวลาก็ได้ อันนี้สำคัญ ถ้ากลับบ้านใช่ไหม ให้แอร์เปิดรอนะคะ ก่อนที่เราจะถึงบ้านสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีค่ะ พอถึงบ้านหรือว่าเข้าห้องมา แอร์ก็จะเย็นฉ่ำสบายได้เลยนะคะ แล้วก็มีโหมดของการนอนหลับด้วย อันนี้ก็มีความพิเศษนะคะ คุณสามารถตั้งโหมดนี้ได้ค่ะ เพราะว่าแอร์เขาจะทำงานให้มีความเงียบมากเป็นพิเศษค่ะ และปรับอุณหภูมิให้ไม่หนาวเย็นจนเกินไปในช่วงกลางดึกนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายสำหรับการใช้งานจริงๆค่ะ และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือการทำความสะอาดตัวเองหรือว่า self cleaning ค่ะคุณผู้ชมค่ะ มีโหมดล้างตัวเองที่สามารถสั่งงานด้วยแอปพลิเคชันได้เช่นกันค่ะ ใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ ก็จะช่วยทำให้แอร์เนี่ยสะอาดเพิ่มมากขึ้น ไม่ต้องล้างแอร์กันบ่อยๆนะคะ นี่เลยความสะดวกสบายนะคะในแอป Smart Sharing AC ของ Haier ค่ะ เดี๋ยวหญิงมาสรุปคุณสมบัติพิเศษของ แอร์ Haier นะคะ Smart Sharing AC รุ่นนี้กันอีกสักครั้งคุณผู้ชมนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ข้อ หนึ่ง เขาสามารถ Self Cleaning หรือว่าทำความสะอาดได้ด้วยตัวเองค่ะ ใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ สั่งงานง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันนะคะทำให้คุณประหยัดค่าล้างแอร์ไปได้นะคะ ส่วนข้อ สอง นี่นะเขามีระบบ Hyper พี ซี บี ค่ะ ทนไฟกระชากและไฟตกค่ะ ปกติแอร์ทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดว่าไฟตกหรือไฟกระชากเนี่ยเขาจะดับนะคะ แล้วก็หยุดการทำงาน แต่ว่าแอร์ตัวนี้นะคะ ทนไฟกระชากและไฟตกต่างๆได้เลยนะคะ ส่วนข้อที่ สาม ค่ะ แอร์ตัวนี้ค่ะทำงานผ่านระบบอินเวอร์เตอร์นะคะ ช่วยให้คุณ save พลังงานประหยัดค่าไฟไปได้เยอะค่ะ ข้อที่ สี่ นะคะ มีระบบ Turbo Cool ค่ะ ทำให้เย็นเร็วถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ แอร์ตัวอื่นๆเนี่ยคุณผู้ชมปกตินะคะ จะทำให้เย็นฉ่ำได้ภายในเวลา สามสิบ นาทีค่ะ แต่แอร์ตัวนี้ใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ประหยัดเวลานะคะ และที่สำคัญก็ save ค่าใช้จ่ายไปได้ด้วยค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายค่ะ รับประกันตัวเครื่องเนี่ยนาน ห้า ปีนะคะ และรับประกันคอมเพรสเซอร์นานถึง สิบ ปีเลยค่ะ ใครที่สนใจค่ะ อยากจะได้อากาศเย็นสบาย ไม่ต้องทนร้อนอีกต่อไปค่ะ และไม่ต้องรอจนถึงหน้าร้อนค่ะ คุณผู้ชม แคมเปญและโปรโมชั่นดีๆจาก Haier นะคะ Smart Sharing AC ค่ะ ถูกกว่าผ่อนอีก คุณผู้ชมเพียงแค่ แปดร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ พอครบสัญญาแล้ว คุณก็สามารถเป็นเจ้าของแอร์เครื่องนี้ไปได้เลยนะคะ ที่สำคัญคือฟรีค่าติดตั้ง ฟรีค่าบริการหลังการขายค่ะ และใช้งานง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันนะคะ สะดวกสบายประหยัดไฟประหยัดเวลาค่ะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่นะคะ ลงทะเบียนรับสิทธิ์กันง่ายๆเลยคุณผู้ชมสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เพียงแค่กรอกชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังจากนั้น Haier เขาก็จะมี เอส เอ็ม เอส ติดต่อกลับไปนะคะ ใครที่สนใจค่ะ สามารถนะคะเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Haier ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ ไปขอโบรชัวร์รายละเอียดจากแต่ละสาขาได้เลยค่ะ หรือถ้าใครจะลงทะเบียนก็เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code กันได้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นนวัตกรรมดีๆ และบริการดีๆจาก Haier ค่ะ ที่อยากจะให้คุณได้มาสัมผัสกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ